ปลด iCloud iPad Pro 10.5 นะครับผม ก็อยู่ในขั้นตอนการเข้าหน้าม่วงนะครับ โปรแกรมจะถีบเข้าหน้าสีนะครับ รีดค่าเดิมก่อนนะครับ อันนี้ผมจะ ครับพิมพ์ serial แล้วก็ MAC address เอาไว้นะครับ เพื่อสะดวกในการก๊อปวางนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็เขียนเลย
เรียบร้อยก็ เสร็จเราก็ต้องมา
โอเคเราไป restore ครับ ครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับปลด iPad Pro 10.5 นะครับผม แค่ซื้อ serial สำหรับปลด iCloud นะครับ แล้วก็ใช้ iD-Box เข้าไปเขียนโดยที่ไม่ต้องยกแนนนะครับ ใช้เวลาไม่กี่นาทีครับ เสร็จแล้ว สำหรับใครที่สนใจ iD-Box นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทาง inbox เลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ